ดูครับนี่คือ Toyota Tundra FCEV ครับขุมพลัง Fuel Cell นะฮะ เหมือนกับมิไรนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยมาญี่ปุ่นเมื่อสักช่วงต้นปีนะครับ แล้วก็ได้พาดูรอบคัน คันนี้มันจอดโชว์อยู่ แต่ครั้งนี้ฮะ เราได้เห็นเขาเปิดฝากระโปรงนะครับ แล้วก็เปิดกระจกภายในให้ด้วย เออ ทีนี้ก็จะได้ส่องกันแล้วนะครับ ว่าขุมพลัง ตัวนี้แล้วก็ภายในของ Tundra เนี่ย ปกติเนี่ยมันขายในอเมริกานะครับ มันเป็นอย่างไรนะฮะ ตัวนี้ ก็มีการวางในเรื่องของระบบ นะที่จะรับเอาอากาศนะครับเข้าไปแปลงเป็นกระแส ไฟฟ้านะครับ ตัวรถเนี่ยก็จะต้องมีการติดตั้งแท้งของ แท้งที่ใส่ตัว ไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งในเรื่องของแบตเตอรี่เข้าไป นะฮะนี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ดูช่อง ram air ขนาดใหญ่ กระจังหน้าอันบึ้มนะครับ อักษร Tundra นะครับนี่ฮะ Fuel Cell ครับ มีลายเซ็นด้วย แล้วก็จุดไหนที่เป็น ตัวครอบสายไฟที่เป็นสีส้มนะครับ ก็คือจะเกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้านะครับ นี่มีโช้คค้ำมาด้วย นะฮะ นี่ครับ ล้อแม็กนะครับ นี่ ใส่มาเป็นยาง เอ ที นะครับ ยาง Falken นะครับแม็ก ที อาร์ ดี นะฮะ ไซส์ก็เป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ระบบช่วงล่างด้าน หน้านะครับ เป็นแบบ Double Wishbone นะครับ ปีกนกคู่นะครับ ดู คานกันโคลงนี่แบบอันใหญ่มากนะฮะ ทีนี้จะให้ดูนะครับนี่ กระจกมองข้างอันบึ้มเลยยื่นออกมาจากตัวรถเพราะรถมันใหญ่นะครับ มีกล้องรอบคันให้ด้วย นี่กระจกมองมุมนะครับ แบ่งเป็นสอง ชั้นเลยนะฮะ ให้ดูภายในครับ นี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ปรับสี่ทิศทาง มีระบบควบคุมแจ้งเตือน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ แจ้งเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะฮะ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ โห เป็นดิจิตอลนะครับ เป็น full digital เลย มีในเรื่องของการดู มาตรวัดนะครับ ว่ามาตรวัดนั้นเป็น มาตรวัดแบบบอกองศาตัวรถนะครับ มุมนะมุมแบบมุมรถกำลังขึ้นเนินไต่เนินชันนะครับ ความเอียงต่างๆนะฮะ นี่ มาตรวัดเป็นดิจิตอลนะครับ เห็นไหม แล้วที่สำคัญครับนี่เห็นไหม มี หลังคา panoramic sunroof เปิดได้ด้วยนะครับ โอ้โห แล้วก็ กระจก มองหลังเป็นแบบ auto นะครับ หน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่ มีช่องเก็บแว่นนะครับ สวิตช์ไฟต่างๆ สวิตช์เปิดไฟฟ้าของระบบซันรูฟนะครับ เราเห็นตรงคอนโซลเกียร์นะครับ ก็ยังเป็นแบบ prototype นะครับ ตัวนี้เป็นคอนเซปต์อยู่ แต่รถวิ่งได้จริงนะครับ เขาก็เลยทำมาแบบทำมาไว้ก่อน ทำมาคร่าวๆนะครับ นี่ มาดูนะฮะ นี่ด้านในนะครับโหกว้างมาก อย่างกว้างอ่ะนะครับ ดูดิ เบาะหนังนะครับ แล้วก็มีการเดินด้าย สีฟ้านะฮะ legroom เหลือๆเลยนะฮะ ดูฮะ ช่องแอร์ตอนหลังนะครับ ระบบปรับอากาศของตัวเบาะนะฮะ นี่ช่องวางแก้วอีกสองตำแหน่ง นี่ เป่าลมร้อนนะครับ ระบายอากาศ ปลั๊กไฟ นี่ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เลยทีเดียวนะครับ หนึ่งร้อย โวลต์ แล้วก็มี ยู เอส บี แบ่งเป็น Type A Type C ให้อย่างละตำแหน่งด้านหลัง ช่องแอร์นะครับ นี่ ดูฮะ นั่ง โอ้โห ช่องวางของนะครับ นี่ ดูครับ นี่ผมนั่งแล้ว นะฮะ ดูครับ พื้นที่วางขาเหลือๆเลย นี่ Tundra FCEV นะครับ คอนโซลหน้าครับ เห็นไหมจอขนาดใหญ่ครับ หลักแบบต้องมีสิบนิ้วแต่สิบเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ แล้วเราได้เห็นนี่ เห็นไหมกุญแจนะครับ แล้วก็เกียร์ที่เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้า อันนี้ผมว่าเขาทำมาเฉยๆนะครับ เพราะว่าตอนขายจริงจะไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก แต่ก็รู้ว่าจะเป็นระบบสวิตช์ไฟฟ้า มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีหน้าจอมอนิเตอร์นะฮะ เพื่อบอกในเรื่องของการใช้พลังงานจากไฮโดรเจน แล้วก็แบตเตอรี่เนาะ อันนี้มีระบบ Tyler Sway นะครับ ติดตั้งมาจากโรงงาน มี Push Start พวงมาลัยนะครับ multifunction ต่างๆ นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกรดแพลตินัมก็เขียนไว้นะครับ ดูฮะ โอ้โห แผงข้างนะ มีม่านด้วย มีม่านสำหรับที่นั่งแถวที่สองนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถที่จะ นี่ดึงออกมานะครับ วางแก้วได้สองตำแหน่ง มีไฟนะครับ นี่ นี่ ที่เจ๋งคือนี่มือลอดออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่ากระจกบานหลังเปิดได้ โคตรเฟี้ยวนะฮะ แล้วดูครับ นี่ มีเบาะ Memory Seat ด้วย แล้วก็มีพวงมาลัย multifunction ใช่ไหมครับ ดูด้านหน้าตรงก็ได้ นี่นะฮะ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ นี่มีระบบนี่ เอช ทู โอ ด้วยไง พวงมาลัยเป็นแบบ heat grip ด้วยนะครับ นี่แล้วก็จ่ายไฟได้ กระจกมองข้างปล่อยเอ่อเขาเรียกอะไรส่องสว่างได้นะครับ นี่ ดูครับ นี่ โอ้โห เนื้องานใช้ได้เลยอ่ะ ญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้ขายนะครับ ก็ขายแต่ในอเมริกาแต่ว่าตัวนี้ไม่แน่ใจ นี่ ไฟสวิตช์ต่างๆนะครับแผงข้าง กระจกพร้อมไฟ นี่ เองหน่อย นี่ โอ้โห โคตรเท่ฮะนะฮะ โอ้โห นี่ มีระบบเต็มเลย เห็นป่ะนี่ แผงข้างประตูนะฮะ นี่ บุมาหมดครับ ผมจำไม่ได้ว่าตัวรถเนี่ยเขาอ่า ตรงเนี้ยเป็นแบตหรือเป็นแท้งไฮโดรเจน แต่น่าจะเป็นแท้งไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็มีเสาอากาศ shark fin นะครับ มีกล้องด้านหลังด้วยนะ แล้วก็มีไฟเบรกตรงที่สามนะครับ ช่วงล่างเป็น coil spring นะครับ coil spring นี่เห็นไหมโช้คอัพนะครับ แล้วก็มี blower นะครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมนะระบายอากาศด้วยนะฮะ ถ้ามองจากทางด้านหลังจะเห็นนะครับ นี่ คันใหญ่บึ้มนะครับ นี่ด้านหลังติดตั้งเครื่องปั่นไฟของ Honda อยู่นะครับ ตัวนี้เขาลากตัวนี้มาแน่เลยนะ มีระบบ Trailer Sway ด้านท้ายนะครับ และที่ผมจะให้ดูก็คือนี่ฮะ นี่ มีพัดลมตัวนี้ น่าจะเอาไว้ระบายอากาศนะครับ อ่า อ่าเขาเรียกระบายความร้อนให้กับตัวระบบนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์นี่ติดตั้งอยู่ทางด้านหลังเห็นไหมฮะ ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นขับสี่ด้วยนะครับตัวนี้ นี่ อ่า นี่ฮะ แบตเตอรี่วางอยู่ด้านใต้นะ นะครับ ด้านใต้ แล้วก็มีเป็นกาดตัวนี้ แต่ก็ไม่ดูไม่ห้อยนะ ดูก็ไม่ห้อยนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นถังไฮโดรเจนนี่ไง อยู่บริเวณกระบะเนี่ย หนึ่ง สอง เห็นอยู่สองถัง โอ้ยมันมีเป็นไอเลยอะปล่อยออกมาเป็นน้ำเนี่ย ไอเสียปล่อยออกมาเป็นน้ำ นี่แหละครับ โอ้โห กระบะ Toyota Tundra ครับ